กองทุนพัฒนาสหกรณ์หรือกพสเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนให้กู้ยืมแก่สหกรณ์ในการดำเนินธุรกิจให้บริการสมาชิกสำหรับสหกรณ์ที่ประสงค์ขอกู้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์มีกรอบการพิจารณาให้กู้ยืมเงินกพสดังนี้การพิจารณาเงินกู้ หนึ่ง พิจารณาถึงความจำเป็นความเหมาะสมและความเป็นไปได้ของแผนงานโครงการที่สหกรณ์เสนอ สอง ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของสหกรณ์ สาม ความสามารถในการบริหารจัดการของสหกรณ์รวมถึงภาวะเศรษฐกิจทางการเงินสหกรณ์ สี่ งบกระแสเงินสดของสหกรณ์ ห้า ความต้องการของสมาชิก หก หนี้สัญญาเดิมและวงเงินกู้ยืมหรือค้ำประกันประจำปีของสหกรณ์ต้องเป็นไปตามที่นายทะเบียนสหกรณ์กำหนดคุณสมบัติของสหกรณ์ที่จะกู้ยืม หนึ่ง สหกรณ์ทุกประเภท สอง มีทุนเรือนหุ้นไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท สาม มีวินัยทางการเงินและไม่มีหนี้ผิดนัดค้างชำระต่อกรมส่งเสริมสหกรณ์ทุกเงินทุน สี่ ไม่มีการทุจริตและไม่มีข้อบกพร่องทางการเงินและการบัญชีหรือในกรณีที่สหกรณ์มีข้อบกพร่องหรือทุจริตต้องได้รับการแก้ไขแล้ว ห้า สหกรณ์ตั้งใหม่ไม่เกินหนึ่งปีให้กู้ได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทสำหรับวัตถุประสงค์และระยะเวลาการให้สหกรณ์กู้ยืมมีด้วยกันดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจระยะเวลาให้กู้ไม่เกินหนึ่งปีหรือหนึ่งฤดูการผลิตประกอบด้วยวัตถุประสงค์ให้สมาชิกกู้เช่นเป็นเงินทุนให้สมาชิกกู้ยืมเพื่อนำประกอบอาชีพทำการเกษตรปลูกข้าวปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าวโพดเป็นต้นรวมถึงวัตถุประสงค์เพื่อจัดหาสินค้ามาจำหน่ายเป็นเงินทุนหมุนเวียนให้สหกรณ์ได้จัดหาสินค้ามาจำหน่ายให้กับสมาชิกเช่นการจัดหาปุ๋ยเมล็ดพันธุ์พืชสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายและวัตถุประสงค์รวบรวมผลผลิตเป็นเงินทุนหมุนเวียนให้สหกรณ์ในการรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกเช่นการรวบรวมผลไม้ตามฤดูกาลเป็นต้นสำหรับวัตถุประสงค์เพื่อจัดหาสินค้ามาจำหน่ายและรวบรวมผลผลิตต้องมีสมาชิกร่วมทำธุรกิจไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนบุคคลทั้งหมดที่ทำธุรกิจนั้นยกเว้นธุรกิจสถานีบริการน้ำมันหรือการดำเนินธุรกิจปีแรก สอง เพื่อลงทุนในทรัพย์สินระยะเวลาให้กู้ไม่เกิน สิบห้า ปีให้กู้ได้ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และสหกรณ์ต้องสมทบไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินลงทุนกรณีสร้างสำนักงานให้กู้ได้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และสหกรณ์ต้องสมทบไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
การพิจารณาการให้สินเชื่อแก่สมาชิกของสหกรณ์เนี่ยคณะกรรมการเงินกู้ต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆว่าสมาชิกจะเอาไปทำอะไรกำลังการชำระหนี้เป็นยังไงสิ่งที่สำคัญก็คือ เอาไปแล้วเนี่ยเขาใช้ให้เกิดประโยชน์ มีการติดตามการนำเงินไปใช้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นแผนที่เราวางระยะยาวหรือเป็นวิสัยทัศน์ระยะยาวว่าเกษตรกรเนี่ยต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการอนุมัติเงินกู้ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมันก็ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแผนก็คาดว่าน่าจะได้ เต็มตามแผนคือ สี่พันเจ็ดร้อย ล้านที่เราตั้งไว้สิ่งสำคัญเลยก็คือเขามีแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำเพื่อที่ไปขยายการผลิตทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกร หรือสมาชิกสหกรณ์ดีขึ้นครับ